ตัวนี้จะเป็นตัว Inscription นะครับ เป็นตัว Plug-in Hybrid ที แปด นะครับ ต้องบอกว่าฝากระโปรงหน้ากันชนหน้านะครับ wrap สติกเกอร์ใสด้วยนะอ่ากันพวกรอยเม็ดหินได้แน่นอนนะครับ แล้วก็ฝาท้ายนะเป็นแบบ Kick Sensor นะครับอ่ามีระบบ Kick Sensor เปิดแบบไร้มือนะครับผมเตะได้เลย ต้องบอกก่อนคันนี้นะราคานะครับ ป้ายแดงขายอยู่ประมาณ สามล้านกว่าบาทนะครับคันนี้ผมขายราคามือสองนะครับ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ รถขับนุ่มขับสบายนะครับ รถ SUV แนวผู้บริหารนะครับวัยรุ่นคลาสสิกขับกันนะครับ เป็นที่นิยมตลอดกาล คันนี้นะครับ Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ นะครับตัวนี้จะเป็นตัว Inscription นะครับ เป็นตัว Plug-in Hybrid ที แปด นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ มือเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูกันนะ ต้องบอกก่อนคันนี้นะราคานะครับ ป้ายแดงขายอยู่ประมาณ สามล้านกว่าบาทนะครับคันนี้ผมขายราคามือสองนะครับ รถ ห้า ปี ขายราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูข้อมูลรถนะครับ คันนี้นะครับยังเหลือ warranty นะครับผมรับประกันแบตเตอรี่ไฮบริดนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น กิโลหรือ แปด ปีนะครับผมนับจากวันที่ออกรถนะครับ ตัว Inscription นะครับจะได้ในส่วนของอความหรูนะครับ เรียบหรูต้องบอกแบบนี้ กระจังหน้าของเขานะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับผมโลโก้ Volvo ใหญ่ๆเลยนะครับ มีกล้องรอบคันนะ มีกล้องด้านหน้ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะครับคันนี้เซ็นเซอร์รอบคันนะครับ ไฟเขานะ นี่ไฟของ Volvo จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เป็นเส้นแบบนี้ไฟ แอล อี ดี นะครับ สวยงามมากเลย ไฟ Daytime Running Light ระบบไฟของเขานะครับ จะเป็นระบบ Full แอล อี ดี System นะครับอ่าเดี๋ยวพามาดูด้านข้างกันนะ รถนะครับ ต้องบอกว่าฝากระโปรงหน้ากันชนหน้านะครับ wrap สติกเกอร์ใสด้วยนะอ่ากันพวกรอยเม็ดหินได้แน่นอนนะครับ รถลอกสติกเกอร์ออกได้นะครับ ในส่วนของตัว Inscription นะครับผม ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับ จะได้ล้อนะครับ ล้ออลลอย สิบ ก้านคู่ขอบ สิบเก้า นะครับ ยางคู่หน้าเป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ อ่า นี่เลย เดี๋ยวให้ดูล้อได้นะครับ ด้านข้างนะครับ อ่า Inscription จะต่างจากตัว R Design ซึ่งเป็นตัวเริ่มต้นจากตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นความเรียบหรู สีกระจกจะเป็นสีขาวเดียวสีกับตัวรถเลยนะครับ มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ ตรงด้านข้างของตัวรถนะครับ ถ้าดูจากมุมด้านข้างนะครับ มีราวหลังคาเป็นสีเงินนะครับผม ขอบประตูสีเงินนะครับ มือจับประตูเป็นแบบ keyless นะครับ สี่บานเลย อ่า มีสติกเกอร์กันรอยให้ด้วยนะ ตรงขอบประตูเปิดนี่ไม่ไม่เป็นรอยนะครับ ตรงที่มือจับประตู อ่า เปิดเข้ามานะ กระจกข้างนะครับ มี blind spot ให้นะครับ อ่า ภายในของเขานะครับ ตัวนี้นะ ต้องบอกเลยว่า เป็นสีน้ำตาลนะ สี maroon brown นะครับผม เบาะหนัง Nappa นะครับผมอ่า นี่มีพรม สาม ดี ให้ด้วยเข้ามานี่หรูมาก ให้ดูตั้งแต่ด้านข้างประตูนะครับ นี่เป็นหนังนะหุ้มด้วยหนังนะครับ เบาะ Memory Seat มีให้นะครับ ประตูไฟฟ้าสี่บาน ระบบเครื่องเสียงนะครับ Bowers and Wilkins นะครับอ่า ในส่วนของเบาะปรับไฟฟ้านะครับผมเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพวงมาลัย multifunction ฝั่งซ้ายจะควบคุมในส่วนของพวก Cruise Control Adaptive Cruise Control นะครับ ฝั่งขวาจะเป็นพวกมัลติมีเดียเล่นเสียงนะครับผมสั่งการด้วยเสียงได้นะ อ่าคันนี้นะครับ ที่ ปัดน้ำฝนนะครับ เปิดปิดอัตโนมัติ แล้วก็ไฟออโต้นะครับ สูงต่ำอัตโนมัติด้วย ฝาท้ายไฟฟ้านะครับ ในส่วนของคอนโซลกลางเขานะครับอ่าเป็นลายไม้เนาะมีในส่วนของ wireless charge มีให้นะครับอ่าที่วางแก้วน้ำนะ ตรงนี้ถ้าไม่ใช้ก็เปิดปิดได้นะครับ อ่าเป็นลายไม้เลยนะนี่สไลด์เลยนะครับ เบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold โหมดการขับขี่ แล้วก็ปุ่ม push start เป็นแบบหมุนนะครับ เปิดตรงนี้เลย หัวเกียร์เป็นแบบแก้วนะครับ นี่หัวเกียร์เขาจะมีความพิเศษตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะควบคุมในส่วนของมัลติมีเดียนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงเปิดเพลงตรงนี้นะครับ จอกลางของเขานะของ Volvo จะ ควบคุมผ่านจอหมดเลยนะครับ นี่เป็นจอแบบนี้เลยนะครับ ควบคุมได้หลายอย่างนะครับผมอ่าควบคุม ดูได้หมดเลยตรงกลางนะ แต่ว่าผมอาจจะไม่ยังไม่พูดถึงนะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ตรงนี้นะครับ ถ้าเรามองจากกระจกด้านหลังไปนะ แล้วรู้สึกว่าเอ้ย เบาะของผู้โดยสารตอนที่สองตรงหัวหนุนนะครับ มันบังเราสามารถกดปิดพับจากตรงนี้ได้ด้วยนะครับอ่าจากตรงจอนะครับ กดปุ๊บเบาะจะพับลงมาเลยนะครับ ข้างหลังนี่เบาะพับแล้วนะ กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ หลังคาซันรูฟนะนี่ เปิดปิดไฟฟ้านะครับ ก็ม่านบังแดดนะครับ มีไฟให้นะครับ มีกระจก อ่าให้ดูประมาณนี้ก่อนนะ คันนี้นะครับ รถนะครับ เจ้าของเดิมดูแลดีเข้าเช็คระยะศูนย์ตลอดนะครับ เข้าศูนย์ตลอดนะ ต้องบอกว่า เลขไมล์นะครับหนึ่งแสนสามหมื่นสามพันกิโลนะครับผมอ่าเลขไมล์เยอะหน่อยแต่ว่ารถเข้าศูนย์นะครับ ถ้าศูนย์เขาเช็คแล้วว่ามีอะไรเปลี่ยนต้องบำรุงรักษาเขาเปลี่ยนให้เลย เท่ากับว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่นะครับ เวลารถเข้าศูนย์ โอเค เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารตอนที่สองนะครับ นี่เลย อันนี้เป็นฝาถังน้ำมันนะครับ ตรงนี้อ่าฝาถังน้ำมันนะ นี่ห้องผู้โดยสารตอนที่สองกว้างนะครับ เป็นเบาะหนังเหมือนกันเลยนะครับ นี่นั่งสบาย อันนี้นี่เราก็จะได้ความโปร่งใสตรงนี้ก็คือ หลังคานะครับ เป็นซันรูฟเปิดกว้างเลยนี่ตรงนี้นะครับ สามารถ เอาขึ้นได้พับพับจากข้างหลังได้นะ ตรงหัวหมุนหัวหนุนนะครับ มีช่องใส่เอกสารข้างหลังให้นะครับเบาะหลังมี นี่รถนะครับ โครงสร้างเดิมนะต้องบอกนะครับ ตรงข้างหลังมีแอร์หลังให้นะครับแอร์ของเขาจะอยู่ตรงเสานะครับ เสา B นะ มีที่ชาร์จไฟนะครับ เป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ตรงนี้ ด้านท้ายนะครับ เราเห็น ไฟของ Volvo นะเห็นจากด้านท้ายจะรู้เลยว่าอ๋อนี่คือ Volvo เอ็กซ์ ซี นะครับนี่เขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาเป็นแบบนี้เลยนะครับ Volvo ตัวนี้นะครับเป็นตัว ที แปด นะครับ Volvo ที แปด All Wheel Drive นะครับ Recharge ที แปด บ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดนะครับของรุ่น Volvo นะจะมี ที ห้า ที หก ที แปด นะครับ ที ห้า คือเบนซินล้วนนะครับแล้วก็ฝาท้ายนะเป็นแบบ Kick Sensor นะครับอ่ามีระบบ Kick Sensor เปิดแบบไร้มือนะครับผมเตะได้เลย มี wall charge ให้นะนี่อุปกรณ์ครบเลยนะครับยังไม่ได้เอาออกจากรถนะให้เห็นเลยนะครับมีสายชาร์จ wall charge ให้นะครับ สมุดคู่มือครบนะครับนี่เลย รถโครงสร้างเดิมนะครับรับประกันไม่มีชนหนักจมน้ำกอไม้นะแล้วก็เรามีบริษัทนะครับก่อนส่งมอบรถเรามีบริษัท One Two Inspect นะครับก็คือบริษัทรองรับมาตรฐานของรถยนต์นะครับมาตรวจสภาพให้ว่ารถไม่มีชนหนักจมน้ำไม่มีกอไม้นะครับ คันนี้ใครสนใจนะติดต่อมาได้นะครับตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับเริ่มต้น สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ สี่ปีคันนี้ราคาก่อนหน้านี้ผมขาย หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับวันนี้ให้ส่วนลด หนึ่งแสน นะครับสนใจก็ติดต่อมาได้โยรัชดาสำนักงานใหญ่นะครับติดกับถนนนิมิตใหม่นะครับผมโอเคครับป๊อตนะครับเบอร์โทรติดต่อ ศูนย์ แปด เก้า สาม สอง เก้า ห้า หก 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 นะครับ ขอบคุณมากครับ